สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร ผู้มีสวนยางอยู่แล้วเร็วนี่ ว่าให้จังได สิไม่รายได้เสริม บางคนก็ว่าโอ้ยปลูกใช้กันมันก็ปนกันแย่กันมันว่าสิได้หยังจังแนวบ่แม่นเด้อครับ ได้ทั้งสองอย่าง พอพืชแต่ละชนิดนี่มันกินบ่คือกัน ถ้าปลูก คือกันนั้นแม่อยู่อันนี้กินคนละบ่คือกันมันก็เลยใหญ่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเพิ่นบอกว่าต้นยางเอาต้นยางของพญาหันนี่ ต้นบ่งามดอกเพราะว่าบ่ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่เกษตรอินทรีย์เลยบ่งามปานใดเพิ่งได้มาปรับปรุงใหม่ตอนนี้เนาะ ก็แล้วบัดนี้ก็เลย คือได้ประสบความสำเร็จจากฟังพุ่นล่ะ ฟังที่หกสิบเอ็ดร้องเพลงให้ฟังหั่นล่ะว่า ว่า มันนั่นหยังเจ้ มันกำลังเดี๋ยวนี้กำลังทำเงิน ไม้ไผ่นี่เขาเอิ้นว่ามันมีชมรมหนึ่งตั้งขึ้นมาว่าชมรมบ้าไผ่แห่งประเทศไทย ตั้งพยาหารนี่ ตั้งชื่อว่า ชมรม ด็อกเตอร์ปอซี เด็กด็อกเตอร์ปอซี จบปริญจบปริญญาตรีจาก มือถือ มหาวิจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยมือถือแต่ว่า เดี๋ยวเพิ่นปอซีด็อกเตอร์ที่เอา เขาสิเป็นด็อกเตอร์ตัวเขามีก็ได้เป็นวันละพันบาทต่อปีต่อต่อมือเนาะเรื่องแต่ เด็กน้อยจบ จบจบปริญญาตรีเขายังได้ขั้นต่ำหมื่นห้าก็ยังผีกันแช่ทาอยู่แต่เขาผู้เฒ่า หารายได้ได้ มือละพันบาทได้ได้มือตรงละสามหมื่นว้ยใครเบอร์ด็อกเตอร์ที่เบอร์ว่าจังไหนล่ะเป็นเวลาพี่น้อง <laughs> ฟังเด้อฟังฟังแล้วก็เบิ่งวิธีทำบ่นี่ คุณบอกจกก็ได้คุณบอกจกให้เบิ่งว่าผู้เฒ่าปึ้งปึ้ง บ่ต้องไปนอน กินข้าวสุกปลาตายเงี้ยนมันบ่แม่นแนว ลูกหลานลำบากยาก หาเงินได้เขาก็บ่ได้ใช้สิมาส่งให้แต่พอแต่เบียใช้บาดนี้เฮา หาใช้เอาเองตัว เฮาเบียก็หาใช้เอาเองได้พอเฮาออกกำลังเดี๋ยวสิคุดให้เบิ่งว่าคุณบอกยกเก่งซ้ำใด นี่ วิธีการใส่ปุ๋ยเขาก็บ่ต้องใส่หลาย อันนี้ก็เอาปุ๋ยเอวาเลสัน ปุ๋ยที่ขึ้นไม่ไม่หรอกราคาถูกถูก แต่คุณภาพเขานี่จังซี่ จังซี่บ่ได้บ่เป็นคุยเด้บ่เป็นอย่างแท้เขา พอเห็นแล้วว่ามันงาม ว่าที่เขานี่เขียวปื้อขึ้นกับมองเด้พี่น้อง ใส่ ปลูกไผ่อย่าใส่ไผ่บ่พออาทิตย์ ไผ่สิแตกแหนงออกมาให้เห็นเลย อันนี้บ่แม่นว่าดูว่าย่องเขาว่าได้ค่าตอบแทนเขาเด้ เพียงแต่ของเขาดี เขาได้ฮู้จักดีจังไดฮู้จักวิธีดีจังได นี่แหละครับมือถืออัน ถ่ายทำอยู่นี่แหละ เป็น ผู้ให้ความรู้กับเฮาเขาก็สามารถ ติดต่อศึกษาว่า ทางวิธีไหนเฮ็ดวิธีไหน หัวดำออกก่อน หัวดำเริ่มหลังจื้อไว้ให้ดีซุปเปอร์เฒ่า ได้ไปป่าเล็กน้อยให้ป่าเล็กน้อยเจ้าปึก เจ้าสิเป็นผู้บอดตาใสฮู้จักบ่เขาบอดตาใสเป็นสิเขาเดินหุงเบิดแต่ว่า ความก้าวไกลเขาบ่สามารถเห็น คือ ลูกหลานเฮาว่าไป ลูกหลานเฮานี่ อนุบาลนี่เขายังเล่นเน็ตเป็นนะเขาเขาเฮ็ดเป็นบ่เป็นเดี๋ยวเขาเป็นที่อาศัยหัวดำตัว มันก็ได้ความรู้ได้วิชาการมาซะแล้วก็เอา บาดนี้ วิธีเรียกกิ่งไผ่เนี่ยกิ่งไผ่นี่บ่เนี่ย เขาต้องเอาตาหากอากาศที่เกินหลายๆแล้วเขาเอาเกินหลายๆที่ พอเปื่อยปุ๊บปลูกลงไปปุ๊บ มันก็ได้กินอาหารมันก็ฟ้าออกแบบให้ลูกแตกงาแตกแหนงออกมาให้เขาเขาก็สามารถ บกพ่อปีมันก็สิเริ่มเกิดผลผลิตให้เขา ผลผลิตที่แรกคือยังขายงาขายแหนง พอมันขึ้นมาจักน้อยเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดเบิ่งว่าวิธีทำเฮ็ดจังได เขามันจะได้สิแตกแหนง มันจะได้เขาสิได้แหนงงามจังซี่ว่าซะไป เดี๋ยวมื้อนี้ เอาไว้ที่เบิ่งวิธีปลูกว่านี่นะ ก้นฉี่ลงจักหน่อย คั่วๆแล้วก็ เอาขี้ลงกบ เดี๋ยวเขาเอาขี้ลงกบจี คันทำบ่ครบ หากอ่อนมันเข้าไป มันไปกินปุ๋ยก่อนมันก็มับหมามับหมาคือคือตายแล้วล่ะคือเอิ้นเขาเอิ้นว่ามับหมาหัวจักบ่ อ้าวมาดิปลูกกระยาให้มันทันเด้ เอียงไว้สักน้อยก็ได้นี่นี่นี่เฮ็ดจังซี่ล่ะ ขวดขี้ดินลงใส่บัดนี้ อันนี้เขาเอิ้นธุรกิจหยังผู้เจ้าหัวจักบ่ นี่ละขึ้นธุรกิจเงินฝัง ผมบ้านพยาหารเปลวซ่วงข่อยเงินข่อยไว้มีเนาะข่อยฝังสิหมดโอ้ยพาข่อยไปขวดเลยเจ้าสิขวดได้จังได๋ข่อยฝังข่อยบ่ไปฝังเงิน ข่อยฝังมันเป็นต้นไม้ ต้นไม้ยายสีดามันว่าต้นกาลพฤกษ์ พระอินทร์พระพรหมเพิ่นมาเนรมิตให้ว่าซั่นว่า ทางต้นละพฤกษ์ไปสุดทางสะพานเงินสะพานทองว่าซั่น ต้นละพฤกษ์คือหยังเนาะพญาหารขึ้นเด้ มันจึงได้มันสิเกิดเป็นเงินเหรียญเป็นกระดาษได้ว่าซั่น มันคือบางครั้งแล้วมันบ่แม่น เฮาต้องไปแปลซะก่อน แปลเป็นเงิน เอาหน่อไม้ไปขายมันก็เป็นเงิน เอาหมากม่วงไปขายมันก็เป็นเงินนั่นล่ะคือต้นกาลพฤกษ์จำไว้ให้ดี จำไว้หันไว้ดีหมู่เจ้าอย่าสิปึกไปดิฟังเออเอาแค่นี้ก่อนละ จบเดี๋ยวคุยกันใหม่ต่อ